สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจตุพรพรหมพันธุ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook ไลฟ์สดประเทศไทยต้องมาก่อน ว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเปราะบางมากยิ่งขึ้น ซึ่งคาดการรบกันคงใกล้เข้ามาแล้ว และยากจะหลีกเลี่ยงได้ อย่างไรก็ตามนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีขึ้นไปร้องเพลงชาติไทยที่ภูมะเขือและประกาศสันติภาพจบลงแล้ว จากนั้นทหารไทยเร่งเก็บกู้ทุ่นระเบิดในเขตแดนไทยฝ่ายเดียวทั้ง สิบสาม จุดที่ยังเป็นปัญหา สิ่งนี้อาจเป็นปัจจัยให้เร่งเกิดการรบกัน ส่วนพรรคประชาชนฝ่ายค้านเรียกร้องให้ไทยยึดมั่นรักษาปฏิญญามาเลเซียต่อไปแม้ที่ผ่านมาไทยได้ทำบันทึกข้อตกลงกันสักกี่ครั้งและมีความสุขกับการประท้วงกัมพูชาละเมิดสัญญากันสักกี่หน แต่กัมพูชายิ่งไม่มีความจริงใจกับการแก้ปัญหาชายแดนให้เกิดสันติภาพสงบศึก นายจตุพรกล่าวว่าเมื่อกัมพูชาลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่หาเรื่องให้ทหารไทยลาดตระเวนและเหยียบจนขาขาดไปรายที่เจ็ดผิดทั้งอนุสัญญาออตตาวาและละเมิดบันทึกข้อตกลงล่าสุดที่ไทยกัมพูชาลงนามต่อหน้าประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ดังนั้นไทยจะอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ได้ เมื่อประเทศถูกลูบคมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนไม่เหลือให้ลูบคมอีกแล้ว แม้เราไม่ได้ต้องการให้เกิดสงครามแต่อะไรที่เป็นภัยคุกคามกับประเทศไทยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเก็บกู้ทุ่นระเบิดในเขตไทยไม่ต้องขออนุญาตกัมพูชาเพราะเรามีสิทธิ์ทำเต็มที่ในพื้นที่แผ่นดินไทย นายจตุพรเปรียบเทียบว่าประเทศเวียดนามมีเขตดินแดนติดกับกัมพูชาแต่เขาผ่านสงครามทั้งฝรั่งเศสสหรัฐและจีนมามากมายและทำตัวเป็นเพื่อนบ้านไม่เป็นเพื่อนเล่นกับกัมพูชาถ้ามีปัญหาเวียดนามก็เอาจริงส่วนไทยขนาดรบชิงเอาปราสาทตาควายคืนกลับมารัฐบาลยังเจรจาหยุดยิงกับกัมพูชาซึ่งเป็นท่วงทำนองดูแปลกๆอีกทั้งกล่าวว่าการเดินสายไปพูดคุยในสถานที่ต่างๆของพลโทบุญสินพาดกลางที่ปรึกษาผบ.ทบ.และอดีตแม่ทัพภาคสองยังมีความจำเป็นเพราะสร้างอารมณ์ความรู้สึกรักชาติบ้านเมืองให้กับคนไทย กรณีแก้รัฐธรรมนูญนั้นนายจตุพรกล่าวว่ายังมีอีกหลายด่านแม้ผ่านชั้นคณะกรรมาธิการมาแล้วแต่การแปลยติรายมาตราวาระสองยังต้องใช้เสียงข้างมากอยู่ดีนอกจากนั้นเมื่อเปิดสภาสมัยวิสามัญลงมติวาระสองประมาณกลางเดือนธันวาคมถัดไปลงมติวาระสามสมัยสามัญซึ่งคาดว่าคงไม่มีพรรคการเมืองใดทำตัวเป็นปัญหาส่วนฝ่ายค้านจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจกับการยุบสภาตามสัญญาสี่เดือนนั้นอยู่ในช่วงเวลาใกล้กันเต็มที่ดังนั้นอาจไม่ได้อภิปรายถ้าเปลี่ยนมายื่นอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติแล้วมีสิทธิ์ได้อภิปรายอีกอย่างเมื่อการแก้รัฐธรรมนูญยังไม่แล้วเสร็จการอภิปรายก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ทำท่าเรียกร้องกันไปยิ่งการเปิดตัวผู้สมัครสสแต่ละพรรคแสดงถึงสถานการณ์เตรียมการเลือกตั้งยังไม่พร้อมดังนั้นถ้ายุบสภาปัญหาก็เกิดเต็มไปหมด นายจตุพรเชื่อว่าเมื่อนายอนุทินเซ็น เอ็ม โอ เอ ต้องทำตามสัญญาการแก้รัฐธรรมนูญจะทันหรือไม่ต้องทำให้ได้มากที่สุดถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยการยุบสภาก็อาจจะขยายเวลาไปได้บ้างเล็กน้อยส่วนพรรคประชาชนที่ผ่านมาไม่มีผลงานเป็นรูปธรรมติดไม้ติดมือเลยดังนั้นจึงเร่งให้แก้รัฐธรรมนูญเกิดเป็นจริงแต่หากผ่านมติถ้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแรงขึ้นอารมณ์ความรู้สึกของคนไทยคงส่งผลให้การทำประชามติอาจเป็นอีกอย่างหนึ่งได้เช่นกัน